ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้ที่เราได้ยินได้ฟัง และเราที่เราจำได้ตั้งแต่เป็นเป็นเด็ก คือเรื่องการทำแท้งแกเป็นหมอตำแย แกก็พูดพูดไม่ได้ เฟนผัวของแก นั่นอีตานั่นแหละก็ชื่ออะไรลืมแล้ว นั่นแกเคารพเราก็เรื่องนี้แหละ ผัวของแกเลยพูดให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แกพูดไม่ได้นะ แล้วก็โห มันเป็นเรื่องที่บอกว่าเราเห็นมารู้มาตั้งแต่ที่เราเป็นเด็กนู่น เรื่องนี้มันไม่ใช่ธรรมดาลูกเรื่องนี้ อย่าลืมว่าคนคนหนึ่งนะลูกนะ และคนคนนั้นก็บริสุทธิ์ด้วย เขาไม่รู้นี่ เขายังไม่ได้ทำบาปหรือยังไม่ได้ทำบุญเขาเกิดตามกรรมแค่นั้นเอง นั่นแหละจิตเดิมแท้เป็นจิตผ่องใส ยังไม่รู้ว่าเป็นหญิงเพศหญิงเพศชายเป็นจิตที่บริสุทธิ์อยู่แต่บริสุทธิ์แบบไม่กิเลส นั่นเนี่ย พอคลอดออกมาแล้วก็ มารู้ว่ามาสอนกันเป็นพ่อเป็นแม่ เห็นไหมล่ะ มันก็ยังไม่มีเรื่องกาม แต่ว่าเดิมๆของมันมี อยู่ในจิตนั้นก็ใช่อยู่แต่มันยังไม่ได้ส่งผลออกมา เห็นไหมล่ะมันต้องเติบโตขึ้นมาเพราะเรานี่ระลึกไปหมดนี่ ไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้าใช่ไหมล่ะ พอระลึกไปมันก็รู้นี่ในช่วงนั้นมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหญิงเป็นชาย ก็เคยพูดให้ลูกให้หลานฟัง นั่นแหละ ยายนี่แกเลยพูดไม่แกเลยพูดไม่ได้ สามเดือนกินอะไรไม่ได้เหลือแต่โครงกระดูกนะ แย่เข้าไป พอเข้าไปปั๊บเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรเพราะเราไม่ใช่ว่าจอมขมังเวทนี่ แต่เขาเป็นวิบากกรรมเรานั่นแหละ เอามันทำไมจะกินไม่ได้กินได้เฉพาะน้ำเหรอเราเลยว่างั้นแกก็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 คือแกพูดไม่ได้พอแกก็บอกว่ากินได้เฉพาะน้ำเอองั้นก็กินน้ำแต่น้ำก็น้ำเรานี่แหละ ที่เรากินเหลือที่จากเนี่ยนะฉันเหลือจาก ที่เราฉันน้ำที่ก็ฉันก็วางไว้ฉัน ฉันพัดเสร็จแล้วเราก็ฉันน้ำมันยังไม่หมดใช่ไหมล่ะ แล้วก็เทใส่แก้ว นั่นนะ เราก็เลยเทใส่ ไอ้เราไม่ได้เทใส่แก้วนะเพราะมันเหลืออยู่ประมาณสัก แก้วไม่นี่แม่งแค่แค่นี้แหละ พอน้ำน้ำนั้นมันอยู่ในอันนั้นนะ มันมันมันอยู่ใน ในขวดของตาบุญเอาไปให้นี่แหละเราได้ฉันน้ำขวดตาบุญเอาไปถวาย เหลืออยู่นิดหนึ่ง เราก็เลยเอ้ามันมีแค่นี้แหละลองกินดูที่น้ำนั่นเราว่างั้นนะ แกกินปั๊บ เท่านั้นแหละแกพูดได้ขนาดนั้นเดี๋ยวนั้นเลยเราก็งงเหมือนกันนะ ขนาดน้ำน้ำเหลือจากเราฉันพัดเฉยๆนะ แกพูดได้ขนาดนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะยายนี่นะ ต้องถามพี่ตาออดอย่างแกรู้อย่างดี ถามตาออดถามพวกนี้เนี่ยเพราะพวกนี้ก็ อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะ พอพูดได้ปั๊บก็ร้องไห้เลยนะ ข้านข้าก็มาเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นั่นแหละกราบอยู่นั่นแหละมันเป็นเรื่องอะไรเราว่างั้นแกก็เลยพูดให้ฟัง เราก็เลยถามว่ากี่ศพล่ะ มันประมาณไม่ได้แต่ว่าเป็นร้อยมันมากกว่านั้นนะ นับไปนับไปนับไปที่นับได้ ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบชีวิตแกหักคอหักคอมาเห็นหมอตำหมอตำแยหมอทำแท้ง โอ้ยจากนั้นแหละที่บอกว่าได้เปิดภูเขาลูกนั้นเพราะแกนี่แหละ เพราะยายนี่แหละยายที่แกพูดได้นี่แหละ ญาติอยู่ที่ไหนอยู่เขตอุบลอยู่เขตสารคามอยู่เขตขอนแก่นอยู่กรุงเทพ โทรหากันหมดเลยก็เพราะยายนี่แหละ พูดได้แล้วไม่ตายแล้วอีฉันพูดแต่แล้วแกว่านั่น เออเราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่เราก็ มันก็เหลือน้ำอยู่นิดหนึ่งแล้วก็ให้แค่นั้นเอง เห็นไหม ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุมีผลให้เราอยู่ยาก จากนั้นก็หลั่งไหลไปที่ มันก็อยู่ในเอ้ย แก้หายนี่มัน เฮ้ยไม่ใช่ที่ ที่พูดนี่มันจะมันเข้าพรรษาแล้วเนี่ย ที่พูดนี่นะ เออ มันจะเข้าพรรษาแล้วมันจะเดือนนี่แหละเดือน เดือนมิถุนากรกฎาแล้วเนี่ย เออ ใกล้จะเข้าพรรษาพอดี พอมันใกล้จะเข้าพรรษานั่นแหละ ที่แกเข้าไป แกเข้าไปแล้วมันมีเหตุให้แกหายแล้วแกก็โทรหาลูกลูกลูกของหลานแกนั่นนั่นแหละที่บอกว่าป่าแตก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปิดหมู่บ้านเลยนะว่าร้านค้าร้านอะไรเต็มหมดเลยที่พูดให้ฟังก็ก็แกคนนี้แหละเรื่องการทำแท้งนั่นแหละ ไม่น่าจะพูดได้นะเราก็งงเหมือนกันนะเราก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนที่ลูกเห็นนี่จะมีอะไรแหละ ไม่ได้มีบทบาทว่าคาถมคาถานอกรีดนอกรอยที่เป็นเดรัจฉานวิชานี่ ก็มีบทบาทว่าคาถาก็พาสวดนี่ ในมนต์พิธีแค่นั้น นี่พระปริตเท่านั้น นั่นสิบสองตำนานเจ็ดตำนานที่พาสวดนั้น จะมีอะไรเราก็สวดนั่น แต่คงจะเป็นด้วย บุญบารมีที่เราสั่งสมอบรมมาด้วยความเมตตาที่มันสุดโต่งนั่นแหละ ทำให้เด็กกลุ่มนั้นที่เป็นวิญญาณกำลังสถิตอยู่กับแกนั้นได้บุญได้กุศลเต็มไม่เต็มหน่วย นั่นแหละ เพราะการที่เราที่แกจะกินนี่เราเราเราก็พูดธรรมดาแล้วเออถ้าถ้าเป็นเหมือนที่ไอ้ ตานี้พูดนะ ยายนี้ก็พูดไม่ได้บอกว่าแกนั่นเป็นหัวตำแยฆ่าเด็กมาเยอะอ้าวลูกหลานว่า ถ้าอย่างนั้นบุญของหลวงปู่หลวงตานี่นะ เพไปศาลมอบให้ลูกให้หลานทุกทุกดวงวิญญาณนะเราเลยว่าอย่างนี้แหละ รับบุญรับกุศลนะลูก พอไปเกิดได้ก็จุติเกินใจภพภูมิไปเกิดจะลูกการยึดมั่นถือมั่นมันเป็นทุกข์แล้วก็เทศนิดนึงนี่แหละ นะครับพูดแล้วมันจะไม่ไม่ได้เชิงเทศนะเออเราก็พูดนิดนึงนี่แหละเรื่องนี้แหละไปเถอะนะลูกหลาน ไม่ยึดของยึดแกมันเวลาแกตายมาลูกหลานก็จะตกนรกนะเราเลยว่าอย่างนั้น นั่นเคยฆ่าเขาก็ฆ่าเรานั่นแหละลูกหลานเราก็เลยว่างั้นในอดีตชาติมานี่ก็คงจะเป็นหมอตำแยนั่นแหละลูกหลานเราก็เลยว่าอย่างนั้นเออเคยฆ่าเขามันจึงได้ฆ่ากันนี่แหละยุติซะลูกเราก็เลยว่างั้นเอ้ากินน้ำซะ แล้วก็โยนให้เลยนะโยนขวดนี่นั่นนะ <laughs> สมัยก่อนนี่มันไม่ได้มีขวดอย่างนี้นะ ขวดขาวๆไง ขวดขาวๆไอ้ที่มีอันนั้นนะไอ้นิ่มๆมันนะนั่นแหละขวดอย่างนั้นสมัยก่อนไม่ได้มีขวดดีอย่างนี้นะเออขวดขาวๆอันนั้นราคาไม่กี่ตังค์นะเออแล้วก็โยนได้เลยนะมันก็เหลืออยู่นิดหนึ่งนี่แหละ นั่นแหละมันหาย มหัศจรรย์ไหมล่ะ โอ้ยเราก็งงเหมือนกันนะเอ๊ะมันหายได้ยังไงนี่นะหายได้ด้วยความเมตตา เวลาที่แกกินเข้าไป เหมือนกับ อะไรล่ะ เขาเรียกว่าเหมือนสะเก็ดหรือเหมือนงูลอกคราบตกลงสู่พื้น ร่วงลงเห็นชัดเลยนะทำนองนั้นแหละเหมือนสะเก็ดหรืออะไรเอาพูดง่ายๆว่า เหมือนกับไอ้นี่เนี่ยเปลือกต้นไม้ ที่มันปีอยู่แล้วถึงกาลมันก็ร่วงลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บวันเดียวเกลี้ยงหมดเลยทั้งต้นทำนองนั้นแหละ ก็มองเห็นอยู่นั่น โอ้เราไม่คิดนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะเออถ้าตลอดนี่นะเราก็มองดูอยู่นะ เพราะแกกินเข้าไปนั่นแหละ โอ้ยพูดได้คานั้นปั๊บเลยนะ จากโอ้อยู่จากมันก็เข้าพรรษา ได้เรื่องเลยนั่นแหละจะบอกว่าป่าแตกป่าแตกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนัก กับลูกเราเหมือนกันนี่พ่อก็พูดเสมอนี่อันนี้กล้าพูดนี่ พ่อเราสอนลูกนี่เจ้านิดกับยุพินเสมอดีนี่ ถ้าไม่มีหลวงปู่จะเป็นยังไงลูกสองคนนี่ นี่แหละก็เรื่องทำแท้งนั่นแหละเป็นคนขึ้นมาถ้าไม่มีพ่อจะเป็นยังไงครับ สิบแปดปีนั่นเจ้ายุพิน แล้วเป็นธรรมนั้นยกบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้งเลยนี่กล้าพูดเพราะลูกเรานี่ ใช่ไหมล่ะ อยู่ในนี้เราก็กล้าพูดบนศาลาเราก็พูดให้ฟังนี้ลูกตัวอย่าง อย่าพากันทำเราก็บอก สิบแปดปีนั่นนี่ ของเจ้ายุพินเรานี่ นครสวรรค์นี่ พอเรื่องตอนตอนนี้เจ้านี่มาทีหลังนะ ยุพินเสมอดีนี่นะมาช่วงจะหนีแล้วนะ ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะเจ้ายุพินเสมอดีนี่ มาหลังๆนะมากับแม่ ตอนนั้นไม่ได้อยู่กับเจ้าเจ้าเจ้านิดนะ คือเลิกกันแล้วนะทำนองนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ได้ไปอยู่ไปมีเมียใหม่หรือยังไงนี่แหละ ช่วงนั้นนะ ทีนี้ แกก็เลยมาทำมาทำบุญ เรื่องนี้แหละเจ้าออดก็นั่งอยู่นั่น เจ้าออดเจ้าน้อยเจ้าวันเจ้านี่อุ้ยนี่กลุ่มนี้แหละ นั่งอยู่ข้างๆเรานั่นแหละ เสียงมันก็อะไรแหละเหมือนคนวิ่งผ่านเลยนะ แล้วก็มองมองดูหน้าลูกอยู่นะ มันก็นั่งพากันนั่งเต็มอยู่นะดังที่ลูกเห็นนั่นในซอกเขานั่นนะ ตอนนั้นไม่เห็นต้นไม่เห็นต้นไม้เล็กๆกันลูกนั่น โอ้ยเหมือนกับ <laughs> บนเขานั่งเป็นชั้นเป็นชั้นไป คนวันนั้นประมาณสักห้าร้อยนี่แหละ ดูคนห้าร้อยนะลูก อืมคนนะ ประมาณนะอาจจะมากกว่านั้นเพราะมันล้นออกมาทางนอกมันเต็มหมดนะขึ้นไปสันภูนั้นยาวเหยียดสองข้าง ห้องน้ำส่วนตัวของใครของมันถ้าใครไปก่อนได้เปรียบใครไปทีหลัง <laughs> ได้เหยียบแน่ <laughs> เป็นอย่างนั้นแหละเออ ฝนก็ไปปล่อย ถ้ามันก็จะออกพรรษา สิบแปดปี เราจำได้เลยนะ ทำแท้งมาสิบแปดปี เรื่องทำแท้งนะ สิบแปดปีเนี่ย การเวลาของพวกเราว่ายาวนานแต่ความแค้นนี่เนี่ย ที่มันสติในใจมันไม่ยาวนานนะลูกนะ นี่ใกล้ๆจะเอากันอยู่นี่ เพราะทำไมมันจึงแค้นเพราะแกทำแท้งด้วยความแค้นลูกเราเนี่ย แค้นให้ผัว เมื่อแค้นแล้วก็เวลาก็ทำแท้งมันก็แค้นแค้นนี่ใจประสานใจ จิตวิญญาณดวงนั้นจึงแค้นอยู่อย่างนั้นไม่รู้แค้นอะไรก็แค้นอย่างนั้นแหละ นั่งอยู่กับแม่คนก็เต็มอยู่นะเออ มันก็เต็มเออัดยัดเยียดอยู่วันนั้น นั่นแล้วก็อ่านเลยปั๊บ ลูกของ ลูกหลานนะที่ ที่ทำแท้งด้วยเจตนาเมื่อสิบแปดปีผ่านมา จิตวิญญาณดวงนี้ไปเกิดหรือยังเราว่าอย่างนี้นะ ถ้ายังอยู่ก็พึงรับทราบนะแม่มาทำบุญให้ เสียงมันก็ วัสดุที่ ใหญ่ๆบิน เหมือนกับค้างคาวหรือนกตัวใหญ่บินผ่านคนนี่แหละหลบกันได้เห็นนั่นนะชนกับเจ้ายุพินนั่น กิ้งลงไปที่ไอ้ที่เขาที่ชันๆที่ซิ่วเข็นนะกิ้งลงไปแล้วไล่จับกันดึงนะดึงกันคืนกันมาแล้วกิ้งลงไปเลยนั่นน่ะ ว่าเก่งไปก็บอลก็ดึงไอ้ตา เนี่ยก็ไปไอ้ออสเนี่ยไอ้วันไอ้อะไรนี่วิ่งไปดึงแกขึ้นมาอ่าวิ่งแค่กิ้งลงไปเลยนะกิ้งไปเลย นี่พูดถึงว่ามันแรงนะลูกนะ วิญญาณที่มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่มันแค่นี้มันแรงจริงนะ ระดับนั้นนะ ก็จำจำได้อยู่นะพอจำได้เสียงแกแกร้องนะ มึงมาทำกูทำไม ทำไมมึงไม่ทำพ่อมึงโน่น พอก็นั่งฟัง คนเงียบคนตั้งห้าร้อยไม่มีใครแทบจะไม่มีเสียงลมหายใจนะ มีแต่เสียงแกนั้นร้องโหยหวนก้องอยู่ในซอกเขานั่น นั่นปีนั้นนี่ปีที่เรารู้เราเห็นจริงนี้ พอเราอธิษฐานจิตแล้วเราจะส่งข้อญาติบ้านปลายสุดท้ายก่อนที่เราจะไม่ได้ส่งข้อใครอีก แต่ว่าเราฝันนี่ อีกห้าปีจะเสียใช่ไหมเราก็นับก็นับมันตกปีสี่สิบเก้า เพราะปีนี้ปีปีสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เพราะเรานับเป็นสี่สิบห้าไปเลยนะเพราะเราจำพรรษาอยู่นี่ อืมไอ้วัดไพศาลสันติสุขนี่อำเภอบ้านฝางนี่ ฝันว่าเทวดาไปบอกอีก อีกห้าปีนะว่าท่านพระอาจารย์จะเสียท่านพระอาจารย์จะตาย เร่งความเพียรนะ เทวดานั้นหนึ่ง รูปร่างใหญ่สูงตัวดำ แกว่าแกชื่อ พ่อปู่ขาว แต่งตัวคล้ายคลึงพระ พ่อปู่ขาว แต่ตัวดำสูงแต่จนโน่น เวลาหลวงปู่ยืนนี่จะแค่ถึงหัวเข่า เอามือยื่นว่าจะดึงผ้าสบงแกนี่นะ เอ้ยไม่ดึงหัวเข่าทีขนาดเอามือนี่กระโดดขึ้นดึงผ้าสบงแก ครึ่งเข่าครึ่งแข้ง นั่นเพราะว่านุ่งผ้าสบงเป็นปริมณฑล พอ แกมองกลับลงมา เห็นเราแกก็เลยลดตัวลงมาลงฝัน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 ลดตัวลงมาลดตัวลงมาปั๊บนี่แหละ แกก็เลยพูดให้ฟัง เราเห็นเป็นพระนะเราเลยกราบ ในฝันนะกราบเลยนะอืมเห็นพระผู้เฒ่า เอากราบปั๊บเลยชื่ออะไร ไอ้ขอขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ชื่ออะไรวะแกก็ยิ้ม <laughs> ว้ายเนี่ยนะจิตมันเป็นพระอยู่เพราะว่ามันบวชมาหลายภพหลายชาติ รู้ไหมวะ เจ้าน้อยว่า วัดนี้เนี่ย เจ้าอาวาสต้องปาราชิกทั้งหมด เขาไม่ได้อยู่นี่หรอก เขาไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสหรอก แต่ว่าจริตนิสัยเรานั้นเคยบวชมาเราก็เลยแสดงให้เห็นเจ้าน้อยเอ้ยว่า เฮานี่ชื่อว่า เขาจะเรียกเขาว่าปู่ขาว <laughs> ตัวดำดำเบี้ยมไปนะเออเรียกว่าปู่ขาว พอเรียกเรียกว่าปู่ขาวปั๊บแล้วก็กราบปั๊บเลย มองดูเกถอยไปนะ โอ้ยเสียน้อยเอ้ยว่ะ กูเสียดายไว้ว่ะ อืม ชีวิตมึงนั่น มันอยู่ไม่ได้นานนะ อีกห้าปีเท่านั้นนะจะตาย <laughs> อย่างนี้นะฝันฝันเอออีกห้าปีจะตาย เร่งความเพียรนะ ให้เป็นไปตามเจตนาให้ทรงมรรคทรงผลเนี่ยได้ นั่นนะ ไม่งั้นจะเสียเที่ยวเปล่านะ เอาให้มันจริง ตัดสินปัญหาโคตรวิชาได้แต่ว่าอย่างนี้นะ อืมพ่อปู่ขาว จำได้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็ปุ๊บปั๊บเลยนะกราบมอบกราบบนบนหลังเท้าเลยนะ